ใบน้อยหน่าครับคุณผู้ชมครับ สามารถนำมา กำจัดปลวก ได้จริงหรือครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินก็จะมีเคล็ดลับดีๆครับ หรือว่าวิธีกำจัดปลวกครับ ด้วยสิ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับด้านหลังพ่อเพลินเนี่ยครับ เป็นใบน้อยหน่านะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะนำใบน้อยหน่านี่แหละครับ มากำจัดปลวก กำจัดยังไงกำจัดด้วยวิธีไหนครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละหนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำน้ำยา กำจัดปลวกด้วย ใบน้อยหน่ากันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้ใบน้อยหน่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการขยำกันนะครับ เราขยำเพื่อที่ให้ใบน้อยหน่าของเราออกมามีกลิ่น หรือว่าเป็นน้ำ สีเขียวๆแบบนี้ครับ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นเลยนะครับ แต่ถ้าง่ายๆเราก็ทำแบบนี้เลยครับนี่ครับ ก็คือขยำนี่แหละครับ ขยำให้เกิดเป็นน้ำแบบนี้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นนะครับว่าน้ำมันจะเปลี่ยนสี เป็นสีเข้มๆแบบนี้ครับ เราจะเอาน้ำสีเข้มๆนี่แหละครับ ไปกำจัดปลวก ก่อนที่เราจะนำไปกำจัดนะครับเราต้องกรองกันนะครับเวลาเรานำไปฉีดพ่นนะครับจะทำให้ เศษพวกนี้ครับไปอุดตันเครื่องฉีดพ่นเราได้นะครับ ครับเราจะทำการกรองกันนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเรากรองแล้วก็จะได้เป็นน้ำสีเข้มๆแบบนี้ครับเสร็จแล้วเราจะมาใส่เกลือป่นนะครับเกลือป่นนี่ให้เราใส่พอประมาณนะครับ เราจะใส่หนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนพูนๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกอย่างก็ขาดไม่ได้นี่เลยครับน้ำยาล้างจานอาจจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ประมาณหนึ่งช้อนครับ เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับเราก็จะได้น้ำยาไปกำจัดปลวก กันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลวกหรือว่ามดก็สามารถกำจัดได้นะครับด้วยน้ำยาสูตรนี้ครับเป็นวิธีง่ายๆแล้วก็ไม่ยุ่งยาก คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้น้ำยาเสร็จแล้วเราก็เทใส่ในล็อกกี้แล้วก็หรือว่าเครื่องฉีดพ่นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะมานำไปฉีดพ่น โดนตัวปลวกโดนตัวมดนั่นเองครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้แน่น เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีแล้วนำไปฉีดพ่นตรงที่มีปลวกมีมดด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตัวปลวกครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ ฉีดพ่นแบบนี้รับรองไม่เหลือแน่นอนครับ ตัวปลวกตัวมด หายเกลี้ยงแน่นอนครับ นี่ครับมดครับคุณผู้ชมครับฉีดพ่นเลยนะครับ มดดำๆแบบนี้ฉีดพ่นได้เลยครับ รับรองไม่มีเหลือแน่นอนครับ ตัวไหนโดนน้ำยาตัวนั้นไม่รอดแน่ครับ ดูสิครับ เห็นไหมครับ พ่นด้วยน้ำยาของเราแบบนี้เลยนะครับ รับรองครับไม่ถึงหนึ่งนาทีจริงๆครับ มดปลวกตายเรียบแน่นอนครับ โดยวิธีง่ายๆ ของใช้ที่เราหาง่ายนั่นก็คือใบน้อยหนานั่นเองครับ ใบน้อยหนาแค่กำมือเดียวสามารถกำจัดมดกำจัดปลวก ได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อครบหนึ่งนาทีแล้ว เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ โอ้โหดูสิครับ ตัวอย่างใหญ่นะครับ โดนน้ำยาแบบนี้ ยังไม่กระดุกกระดิก นี่ครับ ตายแล้วครับ แค่หนึ่งนาที กำจัดมดตายเรียบแน่นอนครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการกำจัดมดนะครับ หรือว่ากำจัดปลวกในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม